วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดพิธีปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่ แปด ที่จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงของท้องทะเล โดยมีดร.ปิ่นศักดิ์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นประธานในพิธีปิดการประชุม และมีนายศักดิ์อนันต์ ปาทอง นายกสมาคมวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ทองหนูนุ้ย ผู้อำนวยการสถาบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย นายอุกิจ สตะภูมินทร์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กรมทช.ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่เข้าร่วมทั้งหมด หกสิบเจ็ด หน่วยงาน รวม เก้าร้อยห้าสิบสาม คน แบ่งเป็นผู้เข้าร่วม หกร้อยสิบหก คน และผู้นำเสนอผลงาน สามร้อยสามสิบเจ็ด คน เข้าร่วมพิธี ณ โรงแรมเรือลัดดาจังหวัดตรัง ทั้งนี้ได้มีพิธีส่งมอบให้แก่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ทางทะเลครั้งที่ เก้า ต่อไป โอกาสนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา องค์ประธานมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานรางวัล แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้แทนองค์ประธานมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ซึ่งผู้ที่ได้รับคัดเลือกในสาขานำเสนอผลงานทางวิชาการ ภาคโปสเตอร์ระดับยอดเยี่ยมได้แก่ คุณศิรินยาสิริมหาวัน ในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงเคมี กายภาพสิ่งแวดล้อมต่อคุณภาพของสาหร่ายพวงองุ่น ในบ่อเพาะเลี้ยงระบบเปิดตามแนวชายฝั่ง อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี และผู้ที่ได้รับคัดเลือกในสาขานำเสนอผลงานทางวิชาการภาคบรรยายระดับยอดเยี่ยมได้แก่ คุณสุภการจันแดง ในหัวข้อ มลภาวะไมโครพลาสติกในอ่าวไทย การปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และการสะสมในสิ่งมีชีวิต นับเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้สร้างสรรค์ผลงาน ที่มีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ นอกจากนี้อธิบดีทช.ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ผลงานทางวิชาการ สาขาการนำเสนอผลงานทางวิชาการภาคโปสเตอร์ และสาขาการนำเสนอผลงานทางวิชาการภาคบรรยาย ประเภทบุคคลทั่วไป และประเภทนักเรียน นิสิต นักศึกษา ระดับดีเด่น และระดับชมเชย รวม สิบสอง รางวัล ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ให้มุ่งมั่น พัฒนางานศึกษาวิจัย สร้างผลงานทางวิชาการและนวัตกรรม ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเล ให้คงความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ เพื่อหล่อเลี้ยงประชากรโลกอย่างยั่งยืน